แค่คุณทำสามสิ่งนี้ในทุกๆตอนเช้านะคะ รับรองเลยระดับไขมันในเลือดเนี่ยลดไวมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์หรือว่า แอล ดี แอล นะคะ มีอะไรที่จะต้องทำบ้างมาดูกัน อันที่หนึ่งนะคะ ก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยดื่มน้ำเปล่าสองแก้วตอนตื่นนอนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราดื่มน้ำเปล่าเนี่ยมันจะไปกระตุ้นระบบเผาผลาญร่างกายของเรานะคะ ให้ไปเผาผลาญไขมันเนี่ยเอามาใช้เป็นพลังงานได้เยอะขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยช่วยลดระดับไขมันได้ดีมาก และก็ที่สำคัญช่วยลดความอ้วนได้อีกด้วยนะคะ อันที่สองอยากให้พวกเราเริ่มต้นมื้อเช้าด้วยการทานโปรตีนและผักใบนะคะ เพราะว่าในส่วนของโปรตีนเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยอิ่มนานลดความอยากกินของจุกจิกลงได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของผักใบเนี่ยจะลดการดูดซึมไขมันเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ ลดไขมันได้ดีมากๆ และอันที่สามนะคะ อันนี้เนี่ยสำคัญแล้วก็ขาดไม่ได้นะ ก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยออกกำลังกายนะคะ อย่างน้อยเนี่ยให้ได้วันละ สามสิบ นาทีในทุกๆตอนเช้านะคะ รับรองทำสามสิ่งนี้ลดไขมันได้แน่นอนค่ะ